เมื่อคืนดึกค่ะเพราะว่าห่างหายมาปีครึ่ง เล่นเพลิงพระนางแล้วไม่มีเวลาค่ะ
อืม อืม
จริงจังกับเกมนี้ขนาดไหนคะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ถ้าทุกคนเคยเห็นเนาะก็คงหลายปีแล้วอะค่ะที่เราจัด รวมทีมกัน
เห็นบอกว่าพี่อ้ำเป็นชื่อต้นๆของดาราไทยใช่ไหมคะที่แบบได้อันดับสูง
คนอื่นอาจจะไม่ค่อยเล่นหรือเปล่าคะ <laughs> ถ้าดาราหมายถึงดารานะเขาไม่ค่อยมีเวลาแต่อ้ำเป็นช่วงที่เมื่อก่อนอ้ำพักอ้ำว่างไงคะอ้ำก็ว่างอ้ำก็มาเล่น
อืมเห็นชอบจัด meet and greet ทีมเราด้วยที่เราต้องมารวมกันแล้วก็มีจัดปาร์ตี้นู่นนี้
ใช่ใช่เพื่อความสามัคคีค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า เล่นแล้วสบายๆอย่างเงี้ยไม่ได้เครียดค่ะ
เออเออตามความคิดเราเราอยากจริงจังถึงขั้นไหนครับพี่อ้ำ
แหมอยากกับ <laughs> ก็เล่นไปเรื่อยๆมีเป็นเวลาว่างของเราอะค่ะเพราะทุกคนในแคลนนะเป็นคนที่ประกอบอาชีพมีการมีงานที่ดีเป็นเจ้าของโรงงานอันนู้นอันนี้เยอะแยะไปหมดนะคะก็เราก็แบ่งเวลามาเล่นแล้วก็นัดกันกินข้าวกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อื
กับ
แบ่งเวลา
ม
พี่อ้ำนี่
ยังไง
ตอนนี้อ้ำพักมาปีกว่าเพราะเพลิงพระนางแล้วพอวันนี้เขาติดต่อมาอ้ำก็เพิ่งกลับมาซ้อมซ้อมได้2 ครั้งเมื่อคืนก็ถึงตี 3เลยอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้เล่นมานานแล้วมันมีตัวใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ
อืม เมื่อกี้ตื่นเต้นไหมครับว่าต้อง
กับพี่อ้ำถึงขั้นแบบเสียเงินกับเกมอะไรอย่างงี้ไหมคะถึงขั้นลงทุนแบบนั้นไหมหรือไม่
ช่วงแรกอ้ำเสียเงินเยอะมาก <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็เสียเงินเยอะ
เรียกว่าเป็นงานอดิเรกของพี่อ้ำได้ไหม
งานอดิเรกค่ะอ้ำชอบเล่นเกม หลายอย่างมากแล้วอันนี้เป็นเกมที่มีเพื่อนที่แบบ50 กว่าคน60 คนเยอะมากค่ะแล้ววันนี้ก็ตื่นเต้นเนาะมาแข่งกับชื่อซาตานอ้ำว่าเขายอมอ้ำด้วยเพราะเขาไม่เอา
อืม
queen ลงเพราะ queen ไม่ลงก็คือเขาตีบ้านอ้ำไม่เข้าค่ะ
อืม อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดเขามี queen เขาก็ตีบ้านอ้ำได้เหมือนกัน
อย่างช่วงที่จริงจังต้อง
อืม
balance เวลาแบ่งเวลายังไง
อ๋อเวลาทำงานก็ไม่เล่นสิคะ <laughs> ไม่ยากเลยเพราะอ้ำไม่ได้ค่อยรับงานทุกวันอยู่แล้วค่ะอ้ำก็เลยมีเวลาว่างมาก
อืม
แต่พอรับงานเหมือนปีครึ่งที่ผ่านมาผึ่งพระนางอะทำงานแบบต้องตื่นแต่เช้า
อืม
แล้วอ้ำมีวอลกันวันเว้นวันซึ่งอ้ำก็ไม่ว่างก็เลยขอเขาว่า เออเราขอพักก่อนนะช่วงนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็เลยรอลุ้นว่าเรื่องใหม่ของพี่อ้ำจะยังไง
ใช่ค่ะ
มีเรื่องคะ
ยังค่ะ
เออคือ
ก็รอดูที่ชอบอะไรเงี้ย
เห็นบอกออกรายการวันนั้นว่าตามหาพระเอกให้หน่อย
เดี๋ยวจะปั้นพระเอกส่วนตัวอายุ 30กว่าๆมีไหม
เออ
เออ
<laughs>
คือบทไม่ถูกใจหรือว่าอะไรยังไงครับพี่
ไม่ค่ะก็อยากจะดูที่ชอบจริงๆคือบทก็สนุกทุกเรื่องอะนะคะแต่อยากดูที่ชอบจริงๆมากกว่า
อันไหนแบบไหนที่เราแบบอยากเล่นหรือว่าจะถูกใจ
ก็อยากเล่นอะไรที่มันไม่เคยได้เล่นนะเนาะ จริงๆก็อยากเล่นแหละแต่ก็ต้องดูดีๆเดี๋ยวค่อยมีแล้วค่อยบอกได้ไหม
คือมันเลือกง่ายขึ้นไหมครับพี่อ้ำพอเราแบบ
ยากขึ้นค่ะยากขึ้นคนก็คาดความหวังบางคนก็อยากให้เล่น comedy บางคนก็ไม่ชอบเงี้ยแต่ใจจริงอ้ำว่า comedy นี่อ้ำยากมากและเหนื่อยมาก
จริงๆเรากดดันมาเพราะคนตั้งความหวังมากๆว่าต้องพัชราภาต้องพัชราภา
ไม่กดดันค่ะก็อยากจะเล่นให้ดูอย่างเงี้ยจริงๆอั้มก็ชอบเล่นละครนะ
ระหว่าง drama กับตลกเหรอคะชอบจริงๆแล้วคิดว่าเราเหมาะกับอันไหนหรือชอบอันไหนมากกว่ากัน
อยากจะเล่น อั้มว่าตลกยาก
อืม
ดราม่าก็ยากแต่ดราม่าเนี่ยอ้ำจะเครียดอ้ำกลัวอ้ำแก่เพราะบางทีเราเครียดอะเส้นอ้ำจะขึ้นหน้าแล้วอ้ำร้องไห้แล้วจมูกอ้ำแดงหน้าอ้ำเส้นขึ้นอ้ำก็เลย กลัวบางทีร้องไห้ก็ตาเขียวตาบวมอะไรอย่างเงี้ย ตลกก็คงจะยากเรื่องการใช้จังหวะ แต่มันจะทำให้หน้าเราสดใสตลอด
แต่ว่าจะได้ทราบกันว่ามีในปีนี้แน่นอนไหมคะหรือว่ารอไปเรื่อยๆเลย
คือถ้าได้ดูคงไม่ทันค่ะแต่ถ้าตัดสินใจรับก็คงคิดว่าอยากจะพยายามให้มันเร็วๆค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีมาเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
พี่อ้ำค่ะวันเกิดคุณพ่อที่ผ่านมาเพิ่งเจอใช่ไหมคะรองเท้าที่ซื้อให้คุณพ่อสอง
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ให้วันเกิดค่ะซื้อให้ตลอดไม่ได้ซื้อให้พร้อมๆกันนะซื้อให้ตลอดพ่อเขาก็ลืมเพราะคุณแม่เป็นคนเก็บ พอย้ายบ้านย้ายจริงๆย้ายมาปีนึงแล้วแต่เพิ่งไปรื้อของออกมาอ้าวทำไมรองเท้าพ่ออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าของขวัญไม่มีนะเอาอันเนี้ยให้ไป
หลายคนก็เข้าใจว่าพี่อ้ำแบบซื้อให้หลาย
ซื้อเป็นแบบยกเซ็ต
ไม่ซื้อเมื่อนานเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะเพิ่งหาเจอ
แล้ววันเกิดที่ผ่านมามีไปกินไปยังไงกับคุณพ่อ
ทานข้าวแถวๆบ้านเลยค่ะไม่ได้ไปพิเศษมากมาย
เห็นโพลล่าสุดอะค่ะบอกว่าพี่อ้ำแบบติดโผแบบลูกกตัญญูด้วยมีความแบ่งเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ยังไงเรารู้สึกไงบ้างที่แบบเฮ้ยคนมองว่าเราเป็นลูกกตัญญูดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
จริงๆแล้วเอาว่านะควรมองตั้งนานแล้วด้วย
เออ
อันนี้สุดๆเหมือนลูกกตัญญูที่สุดแล้ว
อ่าเออค่ะ
เออ
เออ
เราดูแลคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างอยากจะให้คนรุ่นใหม่แบบเฮ้ยอาจจะรู้สึกแบบห่างเหินกับคุณพ่อคุณแม่อะไร
คือทุกอย่างค่ะแล้วอ้ำก็เป็นคนที่อยู่บ้านด้วยเพราะลูกคนเดียวเนาะถ้าเราไปอยู่ที่อื่นก็ พ่อแม่ก็คงเหงาอย่างเงี้ย
อืม
ดูแลทุกอย่างค่ะทุกเทศกาลก็อยู่ไม่ใช่ว่า ทุกเทศกาลเราจะต้องดีเราดีทุกๆวันอยู่แล้วค่ะ
คุณพ่อมีขอของขวัญพิเศษอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
คือเราก็ให้ตรงนั้น
อือฮึ
พี่อ้ำค่ะขออนุญาตถามภาพปลาปลาล่ะ
อุ้ย
ประเด็น
เออเนาะ
เออทำการบ้านดีมากเลย
ตีทำหรือเปล่า
ทำเออไปทางฮ่องกงไปทางพระพิฆเนศไปหมดเลย
เออยังไง
นิดนึง
คบไม่ได้แล้วตีเนี่ย
ติดตามผลงาน
หลายคนลุ้นสถานะความสัมพันธ์
นั่นแหละ อืม
ก็ยังคุยอยู่ค่ะคือก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะเราก็ยังแบบ ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายอย่างนั้นแต่ถามว่าคุยกับพี่เขาอยู่ไหมก็คุยอยู่แต่สถานะไหนก็ยังไม่ตกลงกันยังไม่ได้คุยค่ะ
อืม
แต่ก็
อืม
ศึกษาได้ไหม
ไปไหนมา
คุณพิเศษอะไร
ก็ไม่รู้เลยอะคือไม่ได้เป็นคนปิดนะเรื่องพวกเนี้ย
อ่า
ก็ไปไหนมาไหนก็ไปกับเขา
อืมแต่ดูตอนนี้เรา relax มากขึ้นกว่าตอนครั้งที่แล้วที่ถามเรื่องนี้
ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงอะค่ะว่าจะคบต่อหรือว่าจะไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้แต่ตอนนี้ก็คือคุยกับพี่เขาอย่างเงี้ย
อืม แต่ส่วนมากภาพที่เห็นออกมาจะเป็นภาพทำบุญค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ตัวเราแล้วก็พี่เขาชอบทำบุญค่ะแต่ก็ยังอยู่ในสถานะพี่พี่กันอยู่นะคะพี่น้อง
อืม อื ม
คนรอบข้างเชียร์ไหมคะ
คือไม่ค่อยมีใครรู้อะไรอย่างงี้เท่าไรอะค่ะเพราะเราก็แบบ ไม่ได้เจอกันบ่อยนะไม่ได้เหมือนกับแบบแฟนเก่าๆที่เราเจอกันอันนี้เป็นแบบเหมือนเพิ่งเริ่มคุยกันมากกว่าต่อให้มันเป็นปีกว่าที่เป็นข่าวนั้นก็ตามแต่ก็เหมือนเพิ่งเริ่มคุยกันก็ต้องค่อยๆเรื่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยอายุเราก็มากแล้วอะ ผิดหวังมาหลายๆครั้งก็ไม่ดี
เอออย่างพี่เอก็เริ่มเชียร์ให้แบบว่าแต่งงาน
เพราะพี่เอบอกไม่อยากเป็นภาระ
อ่า
อย่างไปไหนมาไหนต้องระวังแบบคนถ่ายรูปหรือ
ไม่ระวังค่ะก็เป็นปกติไม่ว่าเดินกับใครอั้มก็ไม่ได้บอกว่าห้ามถ่ายรูปฉันนะห้ามนะแต่แค่เลือกหน้าหน่อยบางทีหน้าอั้มแบบ มันก็น่าเกลียดคือตัวจริงอั้มไม่ได้น่าเกลียดในรูปขนาดนั้นเลยอะเลือกอั้มแบบฉันแบบโอ้โฮ ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไรแต่ก็ถ้าเจอก็คือไปบ้างทานข้าวอะไรบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
แต่เขาชินแล้วใช่ไหมครับกับการโดนถ่ายภาพ
ไม่ชินหรอกค่ะ <chuckles> พี่เขาคือเป็นคนนอกวงการเขาก็มีชีวิตของเขาเนาะเราก็มีชีวิตของเราอย่างเงี้ย
อืมทุกครั้งที่มีภาพออกมาเออต้องคุยกันไหมคะว่าแบบโอ๊ยเขาจะว่าไงหรือเปล่าหรืออะไรอืม
เราบอกเขายังไง
ก็ไม่ได้คุยอะไรขนาดนี้อะค่ะก็เป็นการส่งข่าวกันไปเรื่อยๆเพื่อนๆในกลุ่มดูไม่ได้คุยอะไรกับพี่เขามากเท่าไรค่ะ
เราบอกเขายังไงที่แบบเขาเขินอะไรอย่างงี้ไหม
เอาจริงๆนะพี่เขาโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยมาแบบ หยุ่มหยิมกับเรื่องพวกนี้เขางานยุ่งค่ะยุ่งแต่งาน
มันเป็นเพราะพี่อ้อมหวงความโสดด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่หวงค่ะ จะหวงทำไมไม่ได้หวงเลยแต่มันยังไม่แบบ
เออ
เออเหมือนที่ผ่านๆมาเราคิดว่าเออใช่ผลท้ายมันก็ไม่ใช่มันก็มีเรื่องให้เราเสียใจทุกทีเราก็ ค่อยๆดีกว่าค่ะมันอาจจะไม่มีใครเลยก็ได้ในชีวิตนี้
โอ้โห มันจะไม่มันจะ
จบไหม
พี่อ้ำก็ไม่เศร้าเหรอถ้าไม่แต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เศร้า ไม่ได้แต่ง
มันก็ต้องเศร้าเปล่าแต่เพื่อนอ้ำในกลุ่มไม่มีใครได้ มีพี่เมย์คนเดียวเองนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีใครสมหวังอะเนาะไม่เป็นไร10กว่าคนเราก็มีเพื่อนค่ะก็คิดเสียอย่างงี้
โอ้ย